สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ แยกกันนะครับ แยกคอร์สเรียนกันนะครับ ชั้นเรียนนะครับ ทั้งสองรูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็นสองคอร์สนะ เบื้องต้นก็เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ สิบเอ็ดโมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่ว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหรือโหลด คิว อาร์ Code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านเลยครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เรามาดูดวงกันแบบครึ่งปีนะ เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ ก็แนะแนวทางว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสักนิดหนึ่งครับ ขาวละออเภสัชครับ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ผู้ผลิตส่งออก ยาจากสมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เครื่องดื่มจากธรรมชาติ สารสกัดจากสมุนไพรครับ ก็ผลิตภัณฑ์ก็ได้รับรางวัลการันตีต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการซื้อหาง่ายครับ เว็บไซต์ Facebook ไลน์ นะครับ Shopee Lazada นะครับ ขาวละออ เจ ดี Central ขาวละออช็อปนะครับ ก็เข้าไปสามารถเลือกหาซื้อกันได้นะครับ ว่า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั้นดีต่อสุขภาพอย่างไร เข้าไปศึกษาในช่องทางเนี่ยเขาจะมีความรู้ให้ได้เรา อ่านด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะ แม่ดาวประจำตัวมันดีครับ <laughs> คือครึ่งปีหลังเนี่ยดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุ พันธุก็คือหลักทรัพย์ บ้านรถที่ดินความมั่นคง รวมทั้งกิจการ กิจการด้วยนะ ตำแหน่งหน้าที่ด้วย เมื่อเป็นเกษตรก็หมายถึงตัวเองมีความมั่นคงนะมีความมั่นคงทั้งในเรื่องของตำแหน่งงาน มีความมั่นคงในเรื่องของทั้งกิจการการงานที่ทำนะครับ มีความมั่นคงในเรื่องของตัวเอง แล้วก็ดีในเรื่องหลักทรัพย์สำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูกำลังเรียกว่า เล็งๆในเรื่องของ นะ บ้านรถที่ดินอะไรพวกนี้มีโอกาสได้ครอบครองเอาง่ายๆเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์แล้วก็เป็นเกษตรก็แปลว่ามั่นคงแน่นอนด้วยครับถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะ และอยู่ยาวครับอยู่ยาวอยู่ตรงนี้อยู่ยาวครึ่งปีหลังนี่ไม่ต้องกลัวนะชาวลัคนาราศีธนูดาวไม่ไปไหนนะ เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่จะมีโอกาส อยู่ตรงนี้อย่างมีความมั่นคงนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและดาวพฤหัสเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าสี่ นอกจากเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ภพที่สี่เนี่ยมันก็ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงความเด่นดังความมั่นคง การยอมรับนะฮะเกี่ยวกับการยอมรับนะในแวดวงสังคมอะไรต่างๆนานาตำแหน่งหน้าที่การงานเมื่อได้รับการยอมรับก็มีโอกาสที่ขยับดีขึ้นขยับสูงขึ้นนะครับ เรื่องการเงินคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูในภาพรวมของชีวิตมักจะแบบเป็นดาวใหญ่ๆอย่างดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระเสาร์นะพระเสาร์เป็นไงอ่ะ ก็มั่นคงไง <laughs> เป็นเกษตราธิบดีนะเพียงแต่ว่า ลัคนาราศีธนูเนี่ยการเงินเนี่ยจะดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวช้าอืดนะมีมาเรื่อยๆความมั่นคงค่อยๆสร้างค่อยๆลงหลักปักฐานนะแต่แบบไม่ได้หวือหวาแต่ก็มีมามากด้วยความที่ดาวกระดุมพระคือดาวการเงินของท่านก็คือดาวเสาร์เนี่ยยังมีตำแหน่งดีครับเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะหนึ่งมีนานะ ดาวเสาร์จะย้ายไปราศีกุมก็ดีเหมือนกันก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีฉะนั้นทิศทางเนี่ยนะมองข้ามไปเลยสามปีสี่ปีไม่ต้องกลัวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการเงินนะเห็นไหมดาวประจำตัวก็อยู่ในเรือนหลักทรัพย์ดาวการเงินก็มีความมั่นคงนั้นสวยงามมากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินอะไรต่างๆนานาสวยงามครับนะ อ่ะทีนี้ดูดาวอะไรอีก ราหูเป็นไง ราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับชื่อเสียงเป็นดาวเกี่ยวกับ ความเขาเรียกว่าการเดินทางนะ เพื่อนฝูงสังคมโซเชียลมีเดียทั้งหลายราหูเป็นไงได้บุญสุรานะเนี่ยอยู่ตรงราศีเมษเนี่ยคือราหูเป็นดาวธาตุลมไง ไปอยู่ในต้นธาตุไฟเนี่ยถือว่าดีถือว่าสวยนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็ ยอดเยี่ยมนะก็เกี่ยวกับชื่อเสียงสังคมการเดินทางเพื่อนฝูงพี่น้องก็เรียกว่าได้เจอได้เจออะไรใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆได้เจอลูกน้องใหม่นะเห็นไหมตามลักษณะตามสเต็ปชีวิตของท่านเราต้องดูจากดาวอื่นประกอบเราไม่ใช่ทายดาวดวงเดียวแล้วบอกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เสียอย่างนั้นเสียอย่างนี้มันต้องดูทิศทางว่าการแปลความหมายของดวงดาวเนี่ยมันมันมาจากอื่นด้วย อย่างตัวเองก็คือดาวพฤหัสดีดาวการเงินก็ดีฉะนั้นทิศทางในเรื่องของชีวิต ภาระหน้าที่การงานการเงิน ความอาวุโสความมั่นคงเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสเต็ป ฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงการยอมรับหรือเกี่ยวกับบริวาร มันก็ต้องขยับตามมันเป็นเรื่องที่ส่งเสริมกัน นะ อันแน่นอนท่านขยับขึ้นมาจากเป็นลูกน้อง ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพอเป็นหัวหน้าเป็นไง ก็ต้องมีลูกน้องใช่ไหม แล้วเนี่ยดาวเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงสังคมไปอยู่ในเรือนปุตตะสิ่งใหม่ๆ ก็เรียกว่ามีลูกน้องใหม่ๆมีคนที่เข้ามาเสริมเข้ามาช่วยเข้ามาดีนะทีนี้ดาวดาวที่เกี่ยวกับบริวารเนี่ยนะ ทิศทางเนี่ยก็เดี๋ยวปลายมิถุนาต้นกรกฎาเนี่ยดาวอังคารก็จะเข้ามาเป็นเกษตรแล้ว ทีนี้มันจะเสริมเข้าไปใหญ่เลยเพราะอังคารกับราหูเนี่ยเป็นคู่ธาตุลม นะมาอยู่ในต้นธาตุไฟก็ถือว่าสวยงามและดาวอังคารก็เป็นไงเป็นเกษตรงั้นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารเกี่ยวกับเรื่องของอะไรใหม่ๆดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ อะไรล่ะที่ใหม่ๆหลายคนสงสัยก็อะไรที่มันดีอยู่แล้วล่ะเช่นการเงินเช่นหลักทรัพย์ เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะดูดีเลยทีเดียวก็คือครึ่งปีหลังเนี่ยภาพรวมเนี่ยธนูดูง่ายครับไม่มีปัญหาดูดีนะครับอังคารจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอสักประมาณสิงหาคมเนี่ยดาวอังคารจะย้ายไปเป็นอยู่ภพอริ อ่าดาวอยู่ภพอริก็แหมมันก็ไม่ได้รุนแรงไม่ได้น่ากลัวอะไรนะเพราะเป็นราชาโชคนะเป็นราชาโชคก็คือได้ตำแหน่งดีนะครับและเข้าบ้านดาวศุกร์ด้วยนะเข้าบ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์เลยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย คือมันมันเป็นเขาเรียกว่าปรัชญาทางโหราศาสตร์ คือดาวโชคลาภกับดาวอุปสรรคเป็นดาวดวงเดียวกันนะท่านท่านสังเกตมันเป็นยังไง หมายความว่าท่านจะได้รับโชคลาภหรือสิ่งที่มันดีๆเนี่ย มันก็ต้องผ่านไงผ่านอุปสรรคผ่านการแก้ปัญหาผ่านการแก้ไขแล้วถึงสำเร็จอันนี้คือดวงหลักของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะเพราะอะไรเพราะดาวอุปสรรคกับดาวโชคลาภเป็นดาวดวงเดียวกัน อยากจะได้โชคลาภก็ต้องผ่านอุปสรรคด้วยนะแต่ทีนี้คำว่าอุปสรรคหรืออริเนี่ยอย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวมากมายนะครับหนึ่งดาวศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์ สุภเคราะห์แปลว่าดีงามแปลว่า เวลาให้โทษก็ให้แบบนิ่มนวลงั้นอุปสรรคเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคที่ เรียกว่าผ่านไปได้ง่ายๆแบบนิ่มนวลไม่ใช่แบบโอ้โหอุปสรรคแบบปัญหาชีวิตใหญ่ นะเท่าที่สังเกตชาวลัคนาราศีธนูแน่นอนนะมันมีเรื่องความเครียดความอะไรไม่สบายใจทุกคนเจอหมดทุกลัคนาราศีแต่ลัคนาราศีธนูเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้แบบเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปง่ายๆชิวๆเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นดาวสุภเคราะห์มันไม่ใช่บาปเคราะห์ถ้าเป็นดาบบาปเคราะห์เนี่ยมันจะส่งผลเสียแบบค่อนข้างหนักค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างรุนแรงเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะอันนี้ของเราดาวอริเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวโชคลาภก็เป็นดาวสุภเคราะห์เวลาได้ก็ได้แบบดีๆเลยแหละ เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูมักจะได้อะไรของกินของใช้ของสวยของงาม นะเกี่ยวกับโชคลาภเป็นลักษณะนี้ นะครับทิศทางโอเคนะครับดาวอื่นๆเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสุภะนะก็คือพระอาทิตย์เนี่ยเดินตรงแนวเลยเขาเรียกว่าตรงดั่งตะวันเพราะอะไรพระอาทิตย์มันโคจร เป๊ะไม่มีถอยหลังไม่มีเดินหน้า นะเดินหน้าแต่ว่าไม่มีถอยหลังไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มียักแย่ยักยัน เช้าขึ้น เย็นตก ถูกไหมเป๊ะครับนะเป๊ะงั้นพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าคือพระอาทิตย์เขาไม่ไปไหนเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลไอ้ที่หมุนไปเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่หมุนนะจักรราศีต่างหากที่หมุนนะแต่พระอาทิตย์ไม่หมุนนะครับแต่อันเนี้ยเราทำเขาเรียกว่าในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็จับตรงเนี้ยให้หยุดนิ่งและให้ดาวเนี่ยเป็นตัวเดินนะให้ดาวเนี่ยเป็นตัวเดินก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วสิ้นปีเป็นไง ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะมาถึงตัวเอง สุภะก็คือความเป็นมงคลความรุ่งเรืองความก้าวหน้าเป็นผู้ใหญ่ นะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาสนับสนุน นะและดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูอ่ะดาวอาทิตย์ธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุไฟถูกธาตุสวยงามและก็เข้าบ้านของใครดาวพฤหัสก็เป็นบ้านของคู่มิตร อ่าเมื่อเป็นมิตรก็บอกมีโทษแถลงพลันนะครับก็เรียกว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวพุธ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยงานของท่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เรียกว่าข้อมูลตัวเลขตัวหนังสือเจรจาติดต่อสื่อสารดาวพุธนะเป็นดาวแบบละเอียดคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนานา ดาวพุธก็มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าสวย เนี่ยดาวศุกร์สิ้นปีก็ถือว่าดีดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาถึงตัว ดูดีเลยทีเดียวนะกรณีดาวมฤตยูเข้าภพอริก็ไม่ต้องกลัวเพราะมาเข้าบ้านดาวศุกร์ก็อย่างที่บอกอะดาวศุกร์มันก็ เป็นดาวศุภเคราะห์งั้นมฤตยูเข้ามาก็ต้องแฝงตัวกับดาวศุกร์นี้ดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์เขาก็เดินดีเป็นปกตินะครับมีถอยหลังมียึกยักอันนี้ตามธรรมชาตินะครับแต่สังเกตว่า เนี่ยเขาจะเดินไปคู่กับอาทิตย์คู่กับพุธตลอดฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับถือว่าตำแหน่งดีและอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่สมพล เวลาเขาเดินไปด้วยกันเนี่ยเขาจะส่งผลดีไปด้วยกันนะถือว่าค่อนข้างโอเค นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสรุปอะครึ่งปีหลังลัคนาราศีธนูไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาดจะเจ๊งจะเป็นอะไรเป็นอย่างนู้นอันนี้ทิศทางดวงชะตาดูดีมากนะครับรายละเอียดในแต่ละเดือนว่าดีมากดีน้อยยังไงก็อัปเดตเดี๋ยวอัปเดตให้ในแต่ละเดือนนะเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมก็จะทำคลิปมาให้ท่านดูนะครับก็ว่ากันไปในแต่ละเดือนแต่ละเนี้ยอันเนี้ยเราดูภาพรวมครึ่งปีหลังชาวลัคนาราศีธนูสบายนะผ่านไปได้ตลอดถึงจะมีอุปสรรคมีอะไรก็ถือว่า ดีนะเพราะอุปสรรคมาปุ๊บโชคลาภมันมาด้วย <laughs> นี่ ชาวลัคนาราศีธนูนะก็เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคเรื่องการเงินเรื่องตัวเองเรื่องการงานความรุ่งเรืองก้าวหน้า ดูดีครับเดินหน้าชัดเจนครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วก็ ก่อนไปก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ขาวละออไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับเรียกว่าได้มาตรฐานมากมายนะครับ แล้วก็มีรูปแบบซื้อหาได้มากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณขาวละออเภสัชสมุนไพรขาวละออไว้ณที่นี้ด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ